โอเค สวัสดีครับ วัฒน์อีซูซุตัวจริงครับ วันนี้คลิปเรียวๆเลยสำหรับช่อง YouTube ของผมนะครับ เดี๋ยวผมจะเอารถไปแต่ง1คันนะครับ หลังจากที่ติดฟิล์มเสร็จนะครับ 5483 ป้ายของพี่เปียนุชสวยซะด้วยสิ นี่ครับ ใส่กรอบป้ายแบบสปอร์ตให้เลยครับ ซอ นี่ ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ป้ายซอนะ เนี่ย เป็นรูปโลโก้ของโชว์รูมเรานะครับ ซื้อ MU-X แต่ถ้าเกิดว่ากรอบป้ายอีซูซุตัวจริงเหมือนกระบะคันนี้ ใส่ในกระบะนะ จะแยกกัน ใส่ด้านหน้าเรียบร้อย มาใส่ด้านหลังกันต่อ และที่สำคัญ <laughs> ฝนกำลังจะมา เดี๋ยวผมจะขับคันนี้ไปที่ร้านโรจนะออโต้ไทยนะครับ ผมสั่งให้ที่ร้านเตรียมล้อไว้ให้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันว่าล้อรุ่นไหน ไม่ต้องดราม่านะ ว่าผมขับรถใหม่ออกไป ร้านกับโชว์รูมไม่ไกลกัน ไม่ต้องใส่รถสไลด์ครับ ไป สำหรับเกรด Elegant นะครับ ตัวนี้ก็เป็นประตูรถปิดเปิดด้วยระบบสัมผัสเนาะ ถ้าเกิดว่าเป็นกุญแจไขก็จะในรุ่น Active นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะบอกสเปครถไปเรื่อยๆแล้วกัน ระหว่างทางที่เราขับรถกันไปนะครับ นี่ผมเอากุญแจรถใส่กระเป๋าเรียบร้อย ผมขึ้นมาแตะแค่นี้เองนะครับ ก็ขึ้นรถได้เลย ฟิล์มเราก็ติดตั้งให้เรียบร้อยสำหรับคันนี้ FC ผมบอกว่าติดแค่ 40-60% พอนะครับ รถครอบครัวครับ ลูกค้ามีลูก 3 คนนะครับ เปลี่ยนจากรถซีดานตอนนี้กลายมาเป็น 7 ที่นั่งแล้วนะครับ นี่ครับ พอขึ้นมาปุ๊บก็กดปุ่มสตาร์ทครับ แล้วก็เหยียบเบรก นี่ มาถึงปุ๊บผมก็จะเปิด Air Auto เลยนะครับ ง่ายดายมากๆ เพียงแค่เราตั้งอุณหภูมิเอาไว้นะครับ นี่ผมขอแค่ประมาณ 22 แล้วกันนะ แล้วก็ถ้าเกิดใครอยากจะให้2ข้างนะครับ ปรับอุณหภูมิแยกกันได้ กดคำว่า Dual ครับ แล้วก็นี่เลย เร่งอุณหภูมิตามใจชอบครับ ฝั่งนี้ผมกดไปให้ 25 แล้วกันนะครับ ขึ้นรถปุ๊บนะครับ ใครอยากจะเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ก็จัดไปเลยนะ อันนี้ก็ใช้งานง่ายครับ โอเค ไป เดี๋ยวเรา เตรียมตัวออกเดินทางกันครับ ผมนี่เป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไรนะ ติดเข็มขัดมาก เวลาขับรถก็จะ ติดเข็มขัดแบบนี้ตลอดนะครับ อ่ะ โชว์นิดนึง นี่ เบรกมือไฟฟ้า นะครับ โอ้ขออนุญาตครับ ขออนุญาตครับ มี auto brake hold ด้วย ทุกรุ่นนะครับ ตั้งแต่รุ่น Active กดปุ่มไปครั้งเดียว ปุ๊บนะครับ ไฟสีแดงหาย นี่ โอ้โหไหม้สุดๆเลยนะ ขออนุญาตคุณลูกค้านะครับ เกียร์ R แล้วก็ N แล้วก็ D ครับ โอเค จะได้ยินเสียงเซ็นเซอร์ด้วยนะครับ เพราะว่า ตัวนี้จะมีเซ็นเซอร์นะครับ นี่ ถ้าเกิดว่าเวลาเราใส่เกียร์ถอยหลังใช่ไหมครับทุกคน เดี๋ยวผมจะเปลี่ยน นี่เห็นไหมครับ จะมีแถบเซ็นเซอร์บอกนะครับ อยู่ที่หน้าจอ เห็นไหมครับ มีเส้นกะระยะมาครบ เซ็นเซอร์หน้า 4 เซ็นเซอร์หลัง 4 ครับ นี่ ไปครับ คันนี้ เครื่องยนต์ 2.2 นะครับ เกรด Elegant สีเทานะครับ ราคาก็อยู่ที่ 1,429,000 นะครับ โอ้โห วันนี้ผมบอกเลยว่า ลูกค้าผมเนี่ยดาวเยอะมากนะครับ ดาวกันอยู่ที่ 500,000 โอ้โห 500,000 เลยนะ ถือว่า ดาวเยอะนะ ในชั่วโมงนี้ถือว่าดาวเยอะเลยนะครับ เพราะว่าลูกค้าเนี่ยต้องการที่จะซื้อคนเดียวนะครับ แล้วก็จะได้ส่งค่างวดถูกๆ บอกเลยว่าได้ดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะครับ ข้าราชการพนักงานบริษัทนะครับ ตอนนี้ค้าขายนะครับ ทุกอาชีพนะครับ เราจัดดอกเบี้ยพิเศษให้กับคุณลูกค้าเลย ดาว 500,000 ครับ คันนี้ ส่งอยู่เดือนละ 12,957 บาท โอ้โห เป็นไงครับทุกคน 12,400 ต่อวันนะครับ 400 กว่าบาทนะครับ เดี๋ยวผมบอกรปภ.ผมก่อน เดี๋ยวผมไปใส่ล้อแม็กแป๊บหนึ่งครับ โอเคครับ เรียบร้อย84 เดือนลูกค้าส่งยาวๆนะครับ ก็เฉลี่ยแล้ววันละ 400 กว่าบาททุกคน นี่กระจกมองหลังนะ เป็นแบบตัดแสงด้วยนะ แจ๋วแจ๋วแจ๋วถือว่าออปชันมาครบนะครับ แล้วก็ในส่วนของภายในนะครับ หลังคาก็จะเป็นสีเทาอ่อนๆนะครับ ก็ให้ความสว่างนะครับ ภายในห้องโดยสารก็ส่วนใหญ่รถกลุ่มนี้ก็จะเป็นรถครอบครัวอยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดใครอยากได้แบบสีดำนะครับ ก็ต้องซื้อรุ่น Active หรือว่าเป็นตัว RS นะครับสำหรับรุ่นนี้ผมบอกเลยว่าขายดีมากๆนะครับสำหรับตัว Elegant เป็นรุ่นกลางนะครับ ก็ ถือว่าเป็นรุ่นที่โอ้โหออปชั่นมาคุ้มค่ากับราคาเหลือเกินนะครับ โอ้โห เป็นไงครับ 2.2 ออกตัวดีมาก คือผมต้องเล่าอย่างนี้ ผมใช้ 1.9 แล้วพอเราผมมาขับ 2.2 ปุ๊บ ผมก็จะเผลอเหยียบ เนาะเต็มๆเข้าไปนะครับ เกียร์ 8 สปีดนะ ออโต้ตัวนี้ก็เคลมไว้ 15 กิโลต่อลิตรนะครับ เพราะว่าเกียร์สุดท้ายเกียร์ที่ 8 เนี่ยมันจะประหยัดน้ำมันมากนะครับ โอเค เดี๋ยวเล่ากันต่อในส่วนของสเปครถนิดนึง ได้เบาะไฟฟ้านะทุกคนนะ ที่ผมขึ้นมาตัวนี้เป็นเบาะทรง bucket seat ตัวใหญ่ๆเลย แล้วก็ที่สำคัญคือเป็นเบาะ Coolmax นะครับ เมื่อกี้ผมจอดตากแดดอยู่ ทุกคนเห็นตอนนี้ผมอะไปใส่ป้ายนะครับ ผมขึ้นมาปุ๊บผมไม่ได้พูดเลยว่าเบาะร้อน ตอนนี้ผมก็ปรับเบาะให้เข้ากับ สรีระของเรานะครับ เบาะไฟฟ้าก็ปรับง่ายครับ เพียงแค่ดันเดินยกแค่นี้เองนะครับ ที่สำคัญนะมันยกตรงหัวเข่าได้ด้วย สำหรับใครที่แบบเฮ้ย ผมตัวสูงอะไรเงี้ย แล้วก็ขาผมยาวอ่ะ เบาะมันไม่หนุนหัวเข่าอ่ะ เวลาเหมือนขามันโค้งอยู่อ่ะ ตัวนี้ไม่ต้องห่วงนะ เบาะตัวนี้จัดให้เรียบร้อย เบาะก็เป็นสี น้ำตาลทัฟเฟิล นะครับ ก็พอมาอยู่ในตัวรถปุ๊บ มันได้อารมณ์เหมือนแบบกลิ่นไอของความเป็นยุโรปนิดนึงนะ แล้วก็ที่สำคัญมันปลอดโปร่งโล่งสบายทัศนวิสัยในการขับขี่ดีนะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจเนี่ยลองมาทดลองขับกับผมได้ที่โชว์รูมอีซูซุซอแสงมงคลพิทยาครับอยู่ใกล้บิ๊กซีนะติดถนนเอเชียเลยเดินทางก็ง่ายด้วยนะครับแล้วที่สำคัญนะโปรโมชั่นตอนนี้ ค่างวดถูกสุดๆนะครับ ประหยัดกว่าเป็นหมื่นนะครับดอกเบี้ยก็ถูกสุดๆโอ้โหเนี่ยครับผมบอกเลยว่าผมจัดให้เต็มคาราเบลเลยนี่ผมถึงจะต้องกลับมาแต่งให้ลูกค้าอีกคันหนึ่งไงเพราะว่าโปรโมชั่นตอนนี้มันดีมากจริงๆครับทุกคน อ่ะโอ้โหเฮ้ยทุกคนดูผมขับได้เลยนี่เมื่อกี้ผมยูเทิร์นลงมาจากสะพานนะทุกคนนะ ไม่มีกึกกักและดูกล้องผมนิ่งมากเลยทุกคน เนียนมากนะครับออกตัวไวมากนะครับสำหรับเครื่อง 2.2 8 เกียร์ตัวนี้นะครับ แหม ชักจะ ตังในกระเป๋ามันแบบอยากจะออกมาดาวเหลือเกินนะตอนนี้ผมเนี่ยแต่ว่าต้องยอมก่อนนะเพราะว่าเพิ่งจะ ผ่อนกระบะ4ประตูหมดไปนะฮะขอพักหายใจแป๊บหนึ่ง <laughs> และที่สำคัญนะครอบครัว ISUZU นะครับเอามาเป็นส่วนลดได้ 10,000 บาทในช่วงของเดือนนี้วันนี้ที่เราถ่ายคลิปกันก็จะเป็นในช่วงของเดือน วันนี้ผมถ่ายคลิปกันวันที่เท่าไหร่นะ25 สิงหา เรียวๆเลยคลิปนี้นะครับเล่ากันเป็นไงทุกคนผมขึ้นลูกระนาด ทุกคนรู้สึกไหมเฮ้ยผมรู้สึกแตกต่างกับรถกระบะผมมาก ด้วยช่วงล่างนะครับที่ เป็นแบบ five link เนาะก็เป็นเจ้าเดียวสำหรับรถ7ที่นั่งนะครับที่ให้มาถึง five link นะครับแล้วก็ดิสเบรก4ล้อนะครับก็ในเรื่องของการเบรกเนี่ยเมื่อกี้ผมก็แอบกดเบรกลึกไปนิดนึงเพราะว่าปกติผมใช้กระบะเนาะหน้าดิสหลังดัมอันนี้ดิส4ล้อพอแตะไปปุ๊บจึ๊กเลยจึ๊กเลยนะครับก็ปรับตัวนิดนึงนิดนึง เฮ้ยขับดีขับดีนะครับทุกคนดูกล้องผม โอ้โหน้อยมากดู และที่สำคัญนะทุกคนคือมันไม่ได้ช่วยเฉพาะในเรื่องของช่วงล่างแค่นั้นนะเบาะตัวนี้ที่ผมนั่งอะมันมีตัวซับแรงกระแทกด้วยมันเลยทำให้รู้สึกว่ารถมันไม่แบบตึงตังตึงตังเพราะว่ามันมาในรถสไตล์ครอบครัวแล้วนะครับอ่ะเมื่อกี้พูดถึงเรื่องสิทธิพิเศษต่างๆส่วนลด 30,000 บาทครับสำหรับครอบครัว สำหรับพนักงานบริษัทที่ ผลิตอะไหล่อีซูซุแล้วก็ครอบครัวอีซูซุลดอีก 10,000 บาทโอ้โหนะครับ จัดของแถมให้ครบนะครับนะเนี่ยเหมือนล้อมงล้อแม็กที่ผมกำลังจะไปใส่ให้ลูกค้านี่ก็เช่นกันนะครับ ก็ลูกค้าเลือกโปรโมชั่นได้เลยนะครับว่าจะเอาส่วนลดเนี่ยมาใส่ล้อหรือจะเอามาแต่งอะไรก็แล้วแต่ลูกค้าเลือกนะครับวันนี้เดี๋ยวลูกค้าผมก็จะไปเลือกล้อ TE นะครับแล้วก็ยางเลนโซ่เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ แล้วก็อะไรอีกนะประกันเนาะเรามีให้ครบอยู่แล้วพรบทะเบียนฟิล์มนะครับมีให้ครบคันนี้ติดล็อก เทคมาให้ด้วย ติดล็อกเทคมาให้ด้วยนะครับ ก็จะเป็นล็อกเทคแบบตัดสตาร์ทเวลาเราดึงไว้นะครับจอดตามหอพักตามห้างสรรพสินค้าเนาะใครขึ้นมาจะมาขโมยรถเรากดปุ่มสตาร์ทก็สตาร์ทไม่ติดนะครับโอ้โหด้วย push start ตัวนี้ก็ขโมยยากอยู่แล้วนะครับทุกคน สิ่งอำนวยความสะดวกตัวนี้ มีอีกนะ เป็นเบาะหนังเป็นเบาะไฟฟ้าแล้วเนาะก็ยังมีแอร์บนหลังคาด้วยแอร์บนหลังคาทุกที่นั่ง และที่สำคัญครับ สวิตช์แยก สวิตช์แยกนะ สามารถควบคุมปรับระดับ 1 2 3 จากผู้โดยสารด้านหลังได้อยู่บนหลังคา นี่นี่นะครับ ก็ถือว่าสิ่งอำนวยความสะดวกมาครบนะครับ แล้วก็ที่ชาร์จแบตแบบ Type C ในรุ่นของ Elegant นะ คันนี้ที่เราขับอยู่ พวงมาลัยที่ผมจับอยู่ก็กระชับเลยเอาเรื่องเหมือนกันนะครับ แต่คันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นพวงมาลัย power น้ำมันปกติยังไม่ได้เป็นพวงมาลัยไฟฟ้า พวงมาลัยไฟฟ้าจะอยู่ในเกรด Ultimate กับ RS นะครับ ใครอยากได้พวงมาลัยไฟฟ้าก็ต้องไปขยับรุ่นไปอีกนิดนึง รุ่นถัดจากนี้ไปนะครับ ก็1.5 ล้านกับ1.6 ล้านตามลำดับเลยนะครับ โอเค แต่ถามว่าพวงมาลัยอันนี้โอเคไหมโอเค เพราะว่าผมบอกเลยว่า MU-X ครับเขาเซตในเรื่องของ พวงมาลัยมาสำหรับรถครอบครัวอยู่แล้วนะครับ นั่นหมายความว่า พวงมาลัยจะเบาเนี่ยผมขับอยู่โหพวงมาลัยเบามากทุกคนนะครับ จริงๆผมอยากจะปรับมุมกล้องมา แต่ก็จะไม่เห็นหน้าตัวเองเนาะทุกคนก็จะ เห็นรถว่ามันวิ่งอยู่ตลอดนะครับรถมันวิ่งอยู่ตลอด จริงๆผมน่าจะมีอีกมุมหนึ่งเนาะผมมาตั้งเอาไว้ตรงนี้ จะได้เห็นในมุมกว้างนะว่าผมก็หมุนพวงมาลัยจึ๊กๆเลยเช่นกัน <laughs> โอ้ยวันนี้ก็เล่ากันยาวถึงสเปครถกันเลยนะครับพวงมาลัยของผมก็มีฟังก์ชันที่พวงมาลัยนะครับ ก็ควบคุมในเรื่องของเครื่องเสียงหน้าจอนะครับ แล้วก็รวมถึง Cruise Control นะครับอ่ะตัวนี้ก็เป็น Cruise Control แต่ว่ายังไม่เป็น Adaptive Cruise Control นะทุกคนนะ Adaptive Cruise Control อยู่ใน Ultimate กับ RS นะครับ โอเค